คุณเยียนเชิญค่ะ ตั้งใจนะครับแล้วว่าตามพร้อมๆกัน นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อิติสุขโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปัทวีภุคา พระภูมิเทวา พระมามิหัง อิมัสมิง ทิสาภาเค สันติเทวา ภุมมา มะหิติกา เตปิตุเห อนุรักขันตุ อาโรคเย นะสุเขนะจา สูปะ พยัญชนะ สัมปันนัง สารีนัง โภชนานัง บริบูรณ์ขันตุ ชัยยะ มัคคละเทวา สัพพะโทสัง พระวันตุเต ข้าแต่องค์พระพิฆเนศวร องค์พระภูมิชัยมงคล เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าทุ่งเจ้าท่า แม่พระธรณี และเหล่าเทวดา ผู้ทรงฤทธิ์ ซึ่งสถิต อารักขา ในภูมิภาคแห่งนี้ ด้วยวันนี้ เป็นวันดี ข้าพเจ้า บริษัทไฟสตาร์โปรดักชั่นจำกัด พร้อมทีมดารานักแสดง จะกระทำพิธี บวงสรวงเปิดกล้องภาพยนตร์เรื่อง ตีสามภาคสามณที่แห่งนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย บูชาสักการะ ด้วยโภชนียาหาร อันปานี ทั้งหลายเหล่านี้ แด่องค์พระพิฆเนศวร องค์พระภูมิชัยมงคล เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าทุ่งเจ้าท่า แม่พระธรณี และเหล่าเทวดาอารักษ์ทั้งหลาย จงโปรดมารับ เครื่องสังเวย ที่อยู่หน้าข้าพเจ้านี้ และจงโปรด แผ่บุญญาอภินิหาร อภิบาลรักษา ปวงข้าพเจ้า ให้ปราศจากทุกโศก โรคภัย ทั้งอุปัทวันตราย อุปสรรคสิ่งขัดข้องนานาประการ จงเสื่อมสูญสิ้นไป ขอท่านจงโปรด ประทานพร ให้พบแต่ความสันติสุข สิริสวัสดิ์ พัฒนาสถาพร เจริญงอกงามไพบูลย์ ยิ่งยิ่งขึ้นไป บุญกุศลใด ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้กระทำณที่นี้ ขอแผ่ส่วนบุญ ส่วนกุศล ให้องค์พระพิฆเนศวร องค์พระภูมิชัยมงคล เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าทุ่งเจ้าท่า แม่พระธรณี และเหล่าเทวดาอารักษ์ทั้งหลาย ตลอดจน เจ้ากรรมและนายเวร ด้วยเถิด ขอพรนะครับลำดับ ขอพรใส่ปากทุเรียนเลยครับพวงมาลัยถวายหลวงพ่อพระครับ ได้เลยครับ ไข่ครับ
เสร็จแล้ววางพวงมาลัยด้านบนเลยนะคะ พวงมาลัยวางด้านบนเลยนะคะ
ไปให้กล้วยกล้วยหมูหมูดู